สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน
มาที่ใส่อัน
พ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับเขยหล่า
สบายดีพี่น้อง ฮีดทิพเนี่ยอะไรใส่หมวก
หนาวแรงพี่น้องอยู่บ้าน สิพากันเฒ่าข้าวแล้วก็ปิ้งข้าวจี่ดังไฟ เออผิงไฟหนาว หมดมื้อบ่มีแสงแดด มีแต่สายน้ำกับสายฝนกับสายลม
โอ้ยน้ำไม่น่าไม่ใหญ่นุ่งโจนเป่ง
ขนาดตกแบบรินๆบ่
มันจะไม่ไหนคิดเลย แต่ที่แต่มันยกขาเมียนออก
อิหยังเฮ็ดหยัง
เป็นหนึ่งอย่าง ป้าว่าให้หนุ่มตัวนาๆแน่
เอาคือบ่ปลงเฮ้ย บ่หนาวบ่จั่งบ่ปลง มื้อนี้ สิสงสัยสิมีแต่คนซักแห้ง
โอ้ย
โอ้ยอาบตั้งแต่แปดโมงเช้า
อาบแปดโมงเช้าเธออาบหกโมงแรงตัว
อ้าว ใครก็อาบหกโมงแลงแนวใด
เออคืออาบได้เฮ้ยแปดโมงเช้า
คนมันเอื้อนไหน
ช่วงหน้าฝน
ต้นไปหาหน่อไม้นั่นด้วย
เอ่อช่วงหน้าฝนกำลัง หยุดแหน่น้อยหนึ่ง หมอก็เลยพาไปอาบประมาณโอหนึ่งนี่แหละ
กูว่าเวอร์เลยหนูเอ้ย
การว่าบ่การว่าบ่ได้อาการว่าโอหนึ่งน่ะ
ลูกสะ แล่นผ่านบ่
อาบจนเอียนไปเลย
น้ำมันแล่นผ่าน
แต่เขยหล่านี่สิซักแห้งมื้อนี้
อย่ากอดไปได้เฮ้ยแม่
บ่ไหว หยัง
อย่ากอดเขาเลย
โอ้ยปานสิเคยกอด
จากแห้งแห้งกะหนาวได้
ใช่ปะ
หมอมินก็บ่ได้อาบน้ำคือกัน
หนาวหมอ
ซักแห้งคือกัน
ใจร้อยน้ำนะหนาว โอ้ยหอนอยู่เมื่อคืน ใจว่าเนาะบ่มีที่
หนาวเกินมีแต่ลมกับฝน
ไม่ไม่จกอ่ะ โอ้ จกเข่าก็ได้
โอ้ย แต่กินยังเป็น
เก่ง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 
จุดเขาให้มาอย่างเนาะ เออ
เอาไปไป
นึ่งข้าวก็มีแต่เหลือ
เอ้ย ย่านแต่บ่พอกิน
เด้โอน่ะ นำแม่ติงน่ะ ย้านแต่บ่พอกินแนวใด
เอาไปเมียก่อนไปที่เขา
นี่กำลังจานข้าวให้เป็ด ให้หมาบอกเราให้เป็ด จะบ่หนาวบ่คือบ่ไปผิงไฟ ให้
ใจว่า
ให้กุชชี่ หนาวคือบ่ไปผิงไฟ
ไฟเด้อ
ปลา
พอแล้วปลาให้มันเปื่อยลูก
พิงไฟอัน
เอาเกลือมาใส่จักหน่อย เอาเกลือ
อืมเกลือเปียก
ไฟอัน เดือนหาพี่น้องเอ้ย
ผิงไฟเดินหน้าบ่
เดือนหาเพราะว่า
ผิงไฟ ผิงไฟสงกรานต์
หนาว
เหลือมือเหลือมือ
แปลกอีหลีเนาะ
อุ้ยเดือนหาพอลงไปถึงตึก
บ่ได้เล่นดอกอันสงกรานต์
โอ้ยไปสงกรานต์มันก็บ่ไหวแล้ว
ไปเรียนตัวเองแล้ววะ
ถ้าอยากเล่นก็เล่นโลด
โอ้ยเพิ่นฮอดสงกรานต์มันหักสิฮ้อน บ่เคยปีใดนะว่าสงกรานต์แล้วบ่ฮ้อนน่ะ
นอนแหละ
ขนาดแต่เฮิงๆน่ะคือว่าแล้วสงกรานต์ยามหนาวก็ยังมีเนาะ
อืม
แม่นไดสงกรานต์ถึงยามมันหนาวก็มี
พี่ก่อนนะ ฝนตกผ้าแตก นายพี่ก่อนยังไง
ปานนั้นก็เล่นคือเก่า
อืม
กินกินเพื่อนจะได้นะ
อืมกินในเฮือนจะแดก
ผ่า
นี่แหละก็มาหลักโคตรค่ะ ไปบอกจอจองรถเห็นไหม
ฟ้าแตกตึ้มๆ
แย่ก็หอดบ่มีหอดคนผ่านจับนะคะบริเบิด
มามากับหมู่มาแต่บุญ ตอนเที่ยงคืนอยู่วัดอุดมไซตั้มตั้มผ้าแตกปัดโธ่สงกรานต์ กบเขียดสนั่นแถวทาง ปีนี้ก็จักว่าคือปีหน้าก็บ่จักเนาะ ฝนตกฟ้าแตกช่วงสงกรานต์ ไปเลาะหาเห็ดระโงกบ่มีพี่น้องเอ้ยแถวนี้ บ่ออกบัดบ้านบ่าวมีเพราะว่า ออก บ้านเรามันต้อง คันอยากได้ต้องผีป่าช้าโลดไปหามีหม้องเดียว จึงบ่กล้าไปย้านผี ช่วงนี้มีแต่คนตายก็เลยบ่กล้าเข้าไป
ปีนี้บ่ทันเขาดอก บ่ทันเกี่ยววันผู้ใกล้
เขาเจ้าผู้เผาอยู่บ่
อืม
นอนเผาเลย
อืม
เก่งอีหลี อิหยัง ได้ยินหยัง
น้ำตีน
หนาวตีน
น้ำตีน
ได้สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
น้ำตีน
ตรงตีนอยู่ไส
ไปช่วยแม่ไปบู
โอ้ บ่ไปแล้วหนาว
ไปกับบูไปกับแม่ตีนไปก็พดำ
บ่ให้แม่ติงไปผู้เดียวโลด
ไปแม่ตีนไปกับพดำไปสิไปสิ
ข่อยบ่ไปแล้วข่อยหนาว
อืม น่านป้าก็ยังบ่ไป
กำลังไป
เจ้าไปโลดกับแม่ติง ไปแล้วแหม
นี่
นี่ตัวเองยังบ่ไป โอเคก็ย่างแล้วแหม
ติ้งมาได้เดี๋ยวตายเลย
อืมบ่จักสิเฮ็ดหยัง
เออเออเออเรียนใช่ไหมน้อย
ก็
โอ้ยบ่สบายสองสามมื้อโลด จักจะว่าอิหยังโลดอันเดียวกันโลดไผก็กันบ่สบายเลยก็วอกอยู่ลูกสาวก็ได้
ออกกำลังกาย
น้ำหนักลงประมาณสามโลบ่จักอันนี้บ่ลอย น้ำหนักลงสามโลบ่จัก
เอาอันหนึ่งมานั่งที่ไฟมันด้วย ปวดบ่เห็นลงคือเต็มจิลูคือเก่า
เจ้า
คนอื่นขายลงเซลล์มันเจ้าไข่ขึ้น
บอกมาซะละนะไข่นะคือหนาทีโน
เนี่ยก็ไม่ใช่ยัง
เบิ้งอัน
ขาวอยู่
ขาว
โอเค นี่จะพาไปซื้อของ
ลอยไปเลยแม่เอาข้าวมาจีท่าไข่นะ กินข้าวอิ่มแล้วมื้อนี้นะ
เรียบร้อยลูกกับแม่
นี่เจ้าคืออุ่นนะ
ดินบน
อิ่มเลย
อืม
กินกับหยัง
ไปไป
อืม
แล้ว
น้ำขาวได้สิ
เอา
เฮ็ดช่องโล ปหนึ่งในเดียวแบ่งให้เตือนนะเตือนมากแกะไว้สวยอีแม่สวัสดีพี่น้อง จงไว้คนไหนกินน้ำเลยเด้อ
เออ
เอ๊ะ
หัวหน้าบ่อยู่
เดียว เอาไปเลยมาแชทหากูแฮงสนะ มันช่วยใจ
มาอยู่บ้านนอก
ตลอดมึงไงอ่ะ อันจงไว้ปนเนาะ
โอ้
ไผเอามาขายนะป้า
หาหกดอก อีซุยมาแชทเข้ามาอีกกูขยันบาปแล้วเนาะแม่มัน หายมันเอามาจีปนกูว่าจีจีปน หาหกดอกนี่แหละ
มีแต่ผู้ใดสแต
บ่ป้า ไผเอามาขายนะ
ถ้าเอามาแต่คุณเด้แล้วไปหมองไหลตาย
เออหม่องเว้านะ
อืม
ตายอีกครับบอก เรามาหน่อยสิแต่ เฮ็ดเฮ็ดหาโล เองเอาสองโล
เราซื้อโลในใด
มันสื่อประมาณโลเศร้าหรือสหาอะไรแล้วก็กินไล่แล้วเนาะ อ้าวบะมีจืดเห็นแต่กรอโลละแสน เฮ้ย
อันนี้โลเก้าสิบบ่
เก้าสิบบาท
เออโลละเก้าสิบบาท
อืม บ่แม่นเก้าสิบพันไหน เอง
โอ้ยอย่างนี้มันก็ตามป่นแล้วแล้ว
จงไว้
มันก็พอซื้ออยู่คันโลละเก้าสิบบาท
จงไว้ในเฮือนน่ะซ้ำนี่ให้อาเตือนน้อยกว่านี้
บัดนี้กี้น้อยซื้อโลละแสนโอ้ย
ซื้อไว้อีกทงหนึ่งทงสิบพัน เดี๋ยวแกงมาเอิ่ม
สิเฮ็ดแนวใดป้าบัดนี้
เอาดิ
ป่น
พากันยังเห็นยังสิป่นอันเพชรหนึ่งนี่
ตามป่นแล้ว
เออกระแสบอยู่ดอก
จังว่าแล้ว
ใส่อันนั้นน้ำฮุกบัวจีฮุกบัวใส่
การเห็ดแนวนี้ในการนำบ่กิน
ถาม
อ่ะลีงองให้ป้าแล้วบนรถ
ถามมัน
เอาจุงจุงไว้ให้มัน
โอ้ยเสือนะพ่อถิ่มนะจะมีแต่เพียงผมโอ้ย
บ้าตัวละหกร้อย
ตัวละหกร้อยโอ้ยร้อยมึงดูร้อยขี่ไข่
ที่ใครใส่บนสาก
โหนั่นเจ้าของใส่อยู่ยังว่าว่าขี้ไข่เฮา
ข้าวเว้ย อะไรทำเมื่อเป็นไอ
ของหนังบ่อาก็บ่ยอมหลับเนาะ
ลงหาพ่อแพ็กก็งัวมากแล้วก็คือเห็นงัวในเตียงดำ
โอ้ยบักดีมาไหลเมื่อน่ะ
เออ
แต่เว้นๆพู้นบ่
พากันเห็ดยังก่อนเนี่ยพากันเว่าเรื่องยังกัน
ผิงไฟหนาว
ไผเฮ้ย
โอ้ย
มันบ่มีแนวเฮ็ด
ว่ายเองกันอยู่เฮือนบนมือได้สามคลิปไปได้ไดวะ
ไม่ถ่ายคลิป
กูอยากออกหาใจดำดิ ออกมาได้มันจะมันใจดำอยากไปหาบักน้อยๆนะ บักกันนะลูกเงี้ยตอดนะ
เอ้ยแกะมันไปได้สั่งแต่สั่ง
อือ ขาวเบย
ขาวเนาะขาวจั๊วะเลย
มันใหญ่มานะดำขาวแต่น้อย
ยังได้ไงมาสิ
อื้อ
ชัว
ใหญ่มาก็คืออันพ่อแม่เขาเจ้าแหล้ว
เห็นบอกบางห้ำน่ะขาวคือดอกงิ้วนี่เนี่ยแค่ออกมาแต่ตะลึงนะโอ้ยแบบเป็นไงมาแหล่ขาวแหล่ขาว
ข้าวข้าวสัมพร
บ่ยาก
ผักกระทินมันแล้วแหล่
แก้มพันจะอยู่อดนอนกินนมแล้วก็นอน
เฮ้ย
นี่พี่น้อง
ไปน้ำดำไปน้ำ
เห็ดละโงกเนาะ ปลาเพิ่นนึ่งเรียบร้อย
อีเบย เอ็งจะปวดเฮ็ดละโงกตัวจะกินเดี๋ยวเอ้ย ก็เขาอะ
อิหยังป่ะ
พอเขาอะ
<laughs> หนาวหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้งดอาบน้ำหนึ่งวัน บ่ไหวอีหลีเกิดมาก็บ่เคยดอก แต่มื้อนี้โอ้บ่ไหวบ่ไหวยามหนาวก็คือว่าพออาบได้ อันนี้จักมันเป็นจั่งใดมันฝนตกตลอดแล้วมันเย็นตลอด มันเย็นเข้าเนื้อเข้าหนังตลอด
มันเย็นกันในกระดูกไปแล้วอันนี้นะ
แม่นป่ะกระดูกดำผู้เขาเจ้าเว้าเนาะกระดูกดำผู้มันเป็นเลือด
อุ้ย เย็นกันในกระดูกละ
<laughs> มันโลด ยอม จั่งใดก็ขอยอม
บ่ยอมแล้วบ่อาบแหงน้าเอาแหลนกายกระยามัน ถอกจากจากแหลนกายกระยามันแล้วก็ยังว่าอาบ
บ่ได้บ่มีการแล่นกาย กายแล้วเด้เมื่อกี้นี่ แปรงฟันก็ล้างหน้า <laughs> คันแม่นมีเครื่องทำน้ำอุ่นคือเขาเจ้าก็คือเนาะ
อืม
เฮ็ดน้ำอุ่นแล้วก็อาบอันนี้ โอ้ย น้ำคันยามหนาวบัดเย็นน้ำก็ดาย คันยามร้อนก็ร้อน
อ่อนเกิน
เป็นนำอากาศน้ำเราบ่เป็นนำอันนั้นซ้ำ
เนี่ยเขาบนนอนเลย
โพดเนาะลอยเนาะ อิหยังในมือน่ะ ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องเขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี